สวัสดีครับ หลังจากหายหน้าหายตาไปนานเติบนะครับ เพราะว่ายุ่งอยู่กับการทำไร่ทำนานะครับผมเกี่ยวโคงเกี่ยวข้าวตากข้าวนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปขึ้นป่านะผม วันนี้ผมก็กะจะ มาเก็บแตงโมไปให้คนงานนะครับผม เก็บจากสวนคำมอนเลยนะฮะนี่เป็นสวนแตงโม แล้วก็สวนมันแก้วนะครับผมนี่ แตงโมกำลัง สุกนะครับผมเมื่อเช้านี้ก็ขายไปแล้วประมาณสิบกว่าโลนะครับผม เมื่อเช้านี้ขายไปให้คนงานเกี่ยวข้าวนะครับผมเขาก็มารับซื้อตรงสวนเหมือนกันนะฮะ ผมก็เลยแวะเข้ามาเอาสัก ไม่เยอะนะผม เอาสักสิบยี่สิบโลก็พอนะฮะคนงานเยอะวันนี้
เอาลูก เห็นบ่
มันเดินน้อยหน่อย
มันอันนั้นอยู่ในตรงนี้นะ
โอ้โหเบิ่งควันมัน อ๋อ
อันนี้มันแห้งมันนี่
เออโอ้เนาะ ถ้าลูกไหนมัน มันใช้งานไม่ได้นะผมหรือว่ามันเน่าผมก็จะ เอาไปให้ไก่ด้วยนะผม <laughs> เก็บไปให้ไก่นะที่บ้านเลี้ยงไก่ไข่นะผมเลี้ยงไก่ไข่ ก็ ต้องหาแนวบำรุงนะผม สวนแตงโมของคำมอนกำลัง
มันมาคุย
ส วยๆเลยนะฮะ ตอนมาครั้งก่อนนะผมเยอะมากนะเยอะมากแต่เขาก็มาหาเอาหลายเจ้านะผมเอาหลายเจ้า แต่ว่ามันแก้วนี่ก็ ยังพอเก็บอยู่บ่พัมันแก้วนี่
เออเขามาขุดอยู่เสานี่
โอ้เขามาขุดกัน
อืมมาขุดไหน
อืมโหใหญ่แล้วบ่
ใหญ่แล้ว
โอ้เมื่อเช้านี้ก็มีคนมาขุดนะผมโอ้
เอาได้ให้หน่อย
เอาเลย
เอ้ยว่าหมูก็ใช่น้ำกันเลยเนาะ
อ๋อจะเป็นเผลอ
โอ้ยแต่นู่นดีเลยมึงเอาไปกิน
อ๋อเอาไปให้ไก่ผมได้
เอาไปขาย
เอาสิลบมาหยางอีสบะ
เหงามันบุกไปตา
แตงโมปลอดสารพิษนะผมแตงโมปลอดสารพิษ ไม่ได้ฉีดยาเลยนะฮะ มันก็เลยเป็น เป็นแมงนะผมมันเป็นแมงเป็นเหนา
เสียนดินเจาะมัน
โอ้เซียนดินเจาะโอ้เหนาเนาะ มันเน่าผมนี่ โอ้จะเอาถุงจบเจอมาเสื่อนเก็บมะเหนามันก่อน มือใหม่ก่อนมือใหม่ก่อนจะเอามะ โอ้ถ้าแสดงว่าเฮาบ่เก็บมันก็สิหนาวไปเรื่อยๆบ่นี่
บ่มันเสียนดินเจาะอันนั้นนะอันนี้นะห้องห้องเอานี่ห้องแล้วมันจะบ่
โอ้แล้วเก็บไปอย่างไรนะ
หึ
เก็บไปใส่
อะไรเก็บให้มึง
โอ้ยอ่ะ หมากเล็กครับผมเล็กๆน้อยๆ
ยังเราต้องเบิ่งอัน
อ๋อต้องเบิ่งควันมันพร้อม
เออต้องเบิ่งอันนี้นี่ถ้ามันถ้ามันแห้งแบบนี้นะ
อ๋อถ้ามันแห้งนี่เก็บได้ครับผม
อืมถ้ามันแห้งประมาณนี้เก็บได้
เก็บได้ โอ้ความรู้ใหม่ครับผมเดี๋ยวปีหน้าผมจะมา เรียนรู้วิชาในการปลูกแตงโมนะครับผม
เด้งเนี่ยอันนี้ก็ได้
โอ้นี่น้อยกระแดงบ่
เด้ง
โอ้หน่วยเล็กๆก็แดงครับผมนี่ มันบริสีดยาเนาะมันก็เลยอัน
อืม
เป็นแมง
เราเราบ่ได้คุมยา
เราไม่ได้ฉีดยาครับผมมันก็เลยเป็นมงเป็นแมงนะ นี่ครับผม โอ้นี่ก็คือที่ตายละ โอ้หน่วยเล็กๆครับผมอันนี้หน่วยเล็กๆนะก็ หวานอยู่บ่ โอ้ต้นเล็กๆก็หวานมากๆเลยนะฮะ โอ้ย ได้เท่านี้นะครับผมได้เท่านี้นะ ประมาณกี่ลูกสี่ลูกครับผมสี่ลูกนี้ก็ราวๆประมาณ สี่โลไม่นานจะไม่ถึงครับประมาณสามโลนิดๆนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเก็บมันแก้วนะครับผม รอบนี้เก็บแตงโมก่อน หลังจากที่ได้หน่อไม้ได้แตงโมแล้วผมก็มา หักหน่อไม้ไปแกงต่อนะฮะต้องเอาแบบใด โอ้แหนงบ่ โอ้มันโอ้แหนงน้อย
นี่
โอ้บ่มันใหญ่โพดบ่
โอ้ยพอดีแกงได้หมดคือกัน
โอ้แกงได้หมดนะฮะ
โอ้ยหน่อเดียวก็เต็มหม้อแล้ว
เอาละสิหาเก็บเอาแหนงมันนี่นะนี่มันต้องแหนงยังสิ ฤดูกาลนี้ต้องเป็นแหนงเท่านั้นนะครับถึงจะอร่อย นี่มันต้องเอาแหนงมันถึงจะแซ่บ เก็บแหนงหน่อไม้ครับผมเก็บแหนงหน่อไม้เอาไปแกงแซ่บๆหน่อใหญ่มัน มันจากหยะหน่อน้อยแค่แน่เอาไปทุบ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 โลด โอ้วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะผมหาคู่ลอยกระทงนะฮะ หาคู่ลอยกระทงรับสมัครใครอยากจะมาลอยกระทงกับพรานหมีคนหล่อนะฮะเรียนเชิญนะฮะ
โอ้ยยังมี
ซ้ำนี่ หาก็อยู่ไหน หมดแล้วสบอ นี่น้อยนี่นะพอดีนี่ ในน้อยพอดีแซ่บ นี่ อืม ตึ๊ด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  เขาเอาเงาสำไหนถ้าเอาไปปูนี่
นี่
โอ้ลำนี้เลยได้ปูได้เลยบ่
ตัดเลยนะนี่
อืม
ได้จะบอกโอ้ยเอาเขือมาตัดเจ๊ตรงนี้ กูเลย
ตัดให้นะ
กูเอามีอันนี้นะกู
ฮะ
กูบ่พ่อเก่งแล้วเอา
เห็นบ่หักโลสัน
อ่าดีแต่ก่อน
อืมโอ้โหพอดีนะครับผม หน่อเดียวกินได้หลายคนมากๆเลยนะฮะ โอ้เราไปสู่พี่ทอมกินบ่ เดี๋ยวไปถามพี่ทอมก่อนนะฮะ เอาไปแกงสู่พี่ทอมกิน ไปวันนี้ก็ได้หน่อไม้นะครับผมนี่ ได้หน่อไม้แล้วก็ แตงโมนะครับผมแตงโม ก็จะไปทำเวียกทำงานต่อเหมือนเดิมนะผมวันนี้นะ หาอยู่เอ้ยไม่ใช่หาอยู่หากิน ไป ทำนาเอ้ยขนข้าวนะผมผมก็พูดผิดพูดถูกนะขนข้าวนะครับผม ส่วนคำมอนก็จะไป ขนเฟืองนะผมขนเฟืองใน ทุ่งนานะฮะป่าบูน แล้วบ่เข้านะ
แล้วมันก็จ้างรถเกี่ยวเลยละ
โอ้ป่าบูนก็จ้างรถเกี่ยวเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวอีกไม่นานครับผมอีกไม่นานจะชวนป่าบูนไป ใส่เบ็ดป่า
โมนึง
เออพอดี ได้หนึ่งหม้อกับเมนูวันนี้นะผมแกงหน่อไม้แซ่บๆเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้เป็นคลิปสั้นๆนะผมมาโชว์หน้าตาอันหล่อเหลาของผมนะฮะ <laughs>